จากเมือง เอ่อผู้คนที่ดี
หันหลังให้ประธานหักหนึ่งตูด เอาแล้วล่ะโดนไปหนึ่งตูด
ผมคือเจ้าชายเจ้าชายเป็นกบครับ
มาทำไม มาทำไม
เอ่อ อ๋อโทษทีผิดเรื่องเอาฮอนไหม
เอาฮอนสักเม็ดไหม เอาฮอนสักเม็ดไหมผู้บรรยาย เหตุการณ์ต่อไป
มา
เฮ้ย ทำไมต้องมาเปิดเรือ เอ้ย หาได้ไหมอันแทนผมได้ไหม อ้าว เปิดเรือ ลูกน้องไปไหนหมดเนี่ยฮะ เอาเรือมา อ้าวนี่ไงลูกน้องที่ฉันหาอยู่ เออ อยู่นี่แล้วไง อ่าขอทำการเปิดเรือไททานิกณบัดนี้
โอ้โหนี่เลยครับสุดยอด อลังการงานสร้างมาก
สุดยอดจริงๆครับ
ณ ท่าเรือมหาสมุทรแอตแลนติก มีเรือที่เพิ่งสร้างใหม่ชื่อว่าเรือไททานิก พร้อมกับแขกที่พร้อมไปรื่นเริงบนเรือแสนหรรษา นี่คือหญิงสาว วัย ยี่สิบ ปีบริบูรณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอถามหน่อยยี่สิบปีจริงเปล่า เฮ้ย โกงอายุเนี่ยเอาไม่เป็นไรเป็นเป็นละคร
มีนามว่าหญิงโรส เป็นลูกสาวของขุนน้ำขุนนางอังกฤษ ที่ครอบครัวร่ำรวยหรือผู้ดีอังกฤษนั่นเอง แต่ ถูกคุมถุงชนให้มาอยู่บนเรือนี้ คุณหนูคะ จะทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะ ฉันเบื่อที่จะเก็บตัวอยู่ในเมืองบ้านี่แล้ว โรสเบื่อมากที่จะต้องเก็บตัวเพื่อรอคู่หมั้นของตนเอง ไร้สาระเป็นบ้าเลย ตัดภาพไปที่งานเต้นรำ จากนั้นโรสหันหลังเดินออกมาจากห้องด้วยความเบื่อหน่าย และมุ่งหน้าเข้าไป ในโถงงานเต้นรำ โรสรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาสัมผัส มาสัมผัสบรรยากาศงานแบบนี้ โรสเห็นผู้คนเต้นรำอย่างล้นหลาม ก็อดใจไม่ได้ที่จะเต้นด้วย แต่ไม่มีผู้เต้นรำด้วยนี่สิ
สาวสายสาวสายโยกไปเลยครับจังหวะนี้นะครับเอามีคนทำเฮ้ยกลัวไปแล้วนะฮะ ระวัง ระวังอย่าให้เต้นไปโดนทับโดนเรือนะครับค่าเสียหายหลายร้อยล้านเหมือนกันนะฮะ โยกครับโยกกันไปครับเออเออเออ ไปทางนู้นกันไปตรงนั้นไป สายตูนครับสายก้นอะไรก็ว่ากันไปครับจังหวะนี้เพลงยังไม่ปิดก็สายกันต่อไปนะครับ เพลงปิดนะครับกลับที่ได้ อุ้ย
โรสได้เต้นรำกับชายหนุ่มรูปงามผู้หนึ่งที่เป็น ชายขัดรองเท้าอยู่บนเรือ โรสมองซ้ายมองขวาแล้วก็สบตา แล้วก็
เออเดี๋ยวนะใส่ชุดอะไรมา ไม่บอกนึกว่านิทานกรีกโรมัน เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่เรียบร้อยก่อน
โรสจูงมือแจ็คไปวิ่งเล่นนอกเรือ
ไปวิ่งเล่นนอกเรือ ตายไหม ตายไหมสองคนนั้นอ่ะ หมดแล้วมหาสมุทร ต่อไป
พร้อมกับเลิพร้อมกับเริ่มบทสนทนาขึ้นเองว่า คุณชื่ออะไรล่ะ
โอ้เสียง โอ้จินตลาเลยนะ
ผมชื่อแจ็คคุณล่ะ ฉันโรส ยินดีที่รู้จักนะแจ็ค ยินดีที่รู้จักนะครับโรส คุณมาทำอะไรบนเรือนี้เหรอครับ
มันหนังอะไรวะเนี่ย
ฉันมาเที่ยวกับครอบครัวเลยค่ะ อ๋อ คุณคงไม่รังเกียจที่ ไม่เลยแจ็ค คุณน่ะอย่าตีค่าตัวเองต่ำนักสิ เฮ้ยเดี๋ยวนะแจ็คมึงไม่รับผิดชอบเลยอ่ะ โรสเล่าถึงเรื่องราวในชีวิตของตนเองนานา จนแจ็คมาสะดุดคำว่า ฉันอยากมีรูปวาดตัวฉันเองสักรูป ผมวาดรูปเป็นนะ เป็นแบบให้ผมไหม จริงๆนะ ผมทำได้ ให้ผมวาดให้เถอะ นี่เลย งั้นเราไปกันเลยไหม
ว่าเลยครับว่าเลยไม่มีใครว่าอะไรมึงหรอก เออเดี๋ยวขอชี้แจงนิดนึงนะครับว่าเรื่องเรืออาจจะไม่สามมิติเนาะมันงบน้อยนะฮะ ถ้าเป็น พี เอ็น จี ไปก่อนนะ
เสร็จแล้วครับ สวยไหม สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวฉันขอไปชมพระอาทิตย์ตกบนเรือแป๊บนึงนะคะ
มาแล้วครับเป็นหนังอินเดียแล้วครับตอนนี้ โอ้ย เอาละ อันนี้เตรียมหลอกผีแล้ว มันจะทำอะไรกันอีกเนี่ย เอาเอาเอา
ตัดภาพไปที่ ฉากดินเนอร์
ณงานดินเนอร์
ของผู้คนที่มีกระตัง
อ่า
ไม่มีกระตังลูก
ไม่มีครับ
ไอเดีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีตังค์นะเดี๋ยวเรียกสุ่มมาสักคนแล้วกันนะ
ไป
ไอ้ออนไอ้ออนลุกมาหน่อยดิออน
ไปไปไป
เฮ้ยแต่งตัวมาซะหรูจังไหนบอกไม่ไหนบอกไม่มีตังค์ไง
โอ๊ย ท้องฟ้าสวยจังเลย อยากดูดาวอ่ะ อีสา เอากล้องมาดิ ภูเขาแม่
มาแล้วครับแสดงอ๋อ ตายไหมตายไหม มาครับ ผู้แสดงเป็นภูเขาน้ำแข็ง
เฮ้ยกัปตันกัปตัน
เรืออยู่เอ้ยเรือเฮ้ย กัปตันอ่าเอาเออไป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 เออ มาครับกัปตัน
เมื่อหญิงสาวรูปงามนั้นได้วิ่งไปที่ห้องกัปตันเพราะว่าห กัปตันแล้วก็หลับ กัปตัน ตื่นแล้วแม่ โอเค โอเค
ภูเขาน้ำแข็งนะครับเรือกำลังจะชนภูเขาอะไรวะเนี่ย คลื่นแสดงเป็นคลื่นและภูเขาน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ่ายภาพออกไปใครมาดูภาพกิจกรรมนึกว่าเด็กมาเล่นอับดุลนะครับ คลื่นเขาชนเสร็จแล้วกลับมา อ๋อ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 
ช่างน่าเสียดาย ที่เนื้อเรื่องไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดเอาไว้ ทุกคนบนเรือได้เสียชีวิตกันจนหมด จบ
อ้าว